สวัสดีค่ะ คุณลีเห็นข่าวนี้ จากหน้าเพจ PR Thai Government นะคะ มันเป็นข่าวเกี่ยวกับ ประกาศ พระราชกฤษฎีกาตัวใหม่เกี่ยวกับการควบคุมโรคระบาด ไวรัสโควิด-19 ข่าวก็บอกว่า Prime Minister General Prayut Chan-o-cha has issued the regulation number 16 with 8 measures in an effort to remedy the emergency situation because of the resurgence of COVID-19 เราจะมาอธิบายทีละย่อหน้านะคะ เขาก็บอกว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ issue issue เป็นกริยาหมายถึงออกเอกสาร ก็คือได้ออก ข้อบังคับหรือกฎหมาย มาตรา 16 โดยมีในนั้นเนี่ยมันจะมี measure มาตรการ measure ตัวนี้ถ้าหากว่า ใช้เป็นกริยามีความหมายว่า วัดความยาว อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นคำนาม จะแปลว่ามาตรการ นะตัวนี้นะ measure นะคะ เพื่อที่จะ remedy เยียวยารักษา หรือบรรเทา emergency situation สถานการณ์ฉุกเฉิน คำนามภาษาอังกฤษ คำนามหลักมันจะอยู่ด้านหลัง เวลาเราแปล เราก็จะต้องแปลจาก situation ก่อน situation สถานการณ์ emergency เหตุฉุกเฉินหรือเร่งด่วน because of the resurgence resurgence ก็คือการกลับมาอีกของโรค ไวรัส COVID-19 ย่อหน้าต่อมาก็บอกว่า The regulation issued and published in the Royal Gazette on January 3rd, 2021 came into effect from 6 hours on January 4th, 2021 onwards. ประธานในประโยคนี้คือคำว่า regulation กฎหมายข้อบังคับ came into effect เป็นกริยาแท้ นะคะ ตัวนี้เป็น subject แล้วก็ came into effect เป็นกริยาช่องสอง มีความหมายว่ามีผลบังคับใช้ โดยคำว่า issue and publish ตัวนี้ เขาเรียกว่า past participle เป็นคำคุณศัพท์มาขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ บางทีเด็กๆจะมองไม่ออกว่า เฮ้ย ตัวไหนเป็นประธาน ตัวไหนเป็นกริยาแท้ ประธานในประโยคนี้คือ regulation came into effect มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันที่ 4 มกราคมเป็นต้นไป โดยมีคำว่า issue and publish ไปขยายว่าเป็นกฎหมายที่ออกและก็ตีพิมพ์ในพระราชกฤษฎีกา Royal Gazette พรกพระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่ 3 มกรานั่นเอง It stated that the new wave of COVID-19 infections has spread widely in many areas and that the number of COVID-19 cases in the country is increasing. It ก็คือแทน Gazette พรกฉบับนี้กล่าวว่าการระบาดการติดเชื้อของโควิด-19 ระลอกใหม่นั้นได้ spread แพร่กระจาย ตัวนี้อยากเน้นนะคะ spread เขียนเหมือนกันทั้ง 3 ช่อง V1 V2 V3 เขียนแบบนี้หมดนะคะ แล้ว widely เป็น adverb ไปขยายว่าแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางในหลาย ๆ พื้นที่ และจุดที่น่าสนใจของย่อหน้านี้คือคำว่า the number of the number of จำนวนหนึ่ง ใช้วางหน้าคำนามพหูพจน์ แต่ใช้กริยาเอกพจน์ ให้สังเกตกริยา is นะคะ ก็คือจำนวนของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศนั้น is increasing กำลังเพิ่มมากขึ้น ต่อมาเขาบอกว่า the government deems it necessary to issue the regulation and enforce various measures to remedy this emergency situation as follows. รัฐบาลเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะออกกฎหมายฉบับนี้ออกมา แล้วก็ enforce บังคับใช้ มาตรการต่างๆ เพื่อเยียวยาบรรเทาสถานการณ์เร่งด่วนนี้ดังต่อไปนี้ Number one, the use of buildings and premises of schools and all other educational institutions situated in the maximum control zones for teaching or any activities with many participants is prohibited, except for teaching and learning electronically or through long-distance communication, and for activities of public interest with the permission of Bangkok Governor or provincial governors. ข้อที่ 1 มาตรการที่ 1 เขาก็บอกว่าการใช้อาคารหรือที่ดินสิ่งปลูกสร้างภายในโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาอื่น ๆ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด เพื่อทำการเรียนการสอนหรือจัดกิจกรรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนั้น ให้ยกเว้นแล้วก็ไม่ให้จัดกิจกรรม ยกเว้นแต่ว่าเป็นการเรียนการสอนผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นการเรียนทางไกล และหากเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์ ก็จะต้องขออนุญาตจากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพหรือผู้ว่าราชการจังหวัดในย่อหน้านี้ เรามาหาประธาน ประธานที่แท้จริงของประโยคนี้คือ use ก็คือการใช้งานนะคะ กริยาแท้อยู่ไกลเลย กริยาแท้อยู่นี่ is prohibited เขียนเป็นลักษณะประธาน verb to be และกริยาช่อง 3 ซึ่งเรียกว่า passive voice นะคะ การใช้ถูกห้าม prohibit ห้าม ไอ้ส่วนข้อความที่อยู่ข้างหลังคำว่า use เนี่ยมันเป็นภาคขยายหมดเลย การใช้อาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง ตัวนี้น่าสนใจ เราเห็นว่า compromise mise ออกเสียง mise ออกเสียง might แต่พอมาเป็นตัวนี้กลับออกเสียงว่า premise คุณลีก็ไม่มีเหตุผลอธิบายนะคะ ก็ต้องจำเป็นตัวๆไปนะ premise ในที่นี้หมายถึงที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง เนาะแล้วก็ educational institution นามหลักคือ institution สถาบัน educational ทางการศึกษา ก็สถาบันการศึกษานั่นเอง แล้วก็ situated ตัวนี้ก็เป็น adjective อีกแล้วเหมือนกัน ไปขยาย institution situate in ตั้งอยู่ในนะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าสนใจ participants มีรากศัพท์มาจากกริยา participate เข้าร่วม พอมาเป็นคำนาม participants ตรงนี้เป็นคำนามนะคะ เติม ant กลายเป็นคำนามไป ก็หมายถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะคะ มาตรการที่ 2 กล่าวว่า the organizing of activities at risk of spreading the disease in the maximum control zones is forbidden, except the activities carried out by the authorities or those allowed by them. การจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงให้โรคแพร่กระจายในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนั้นถูกสั่งห้าม ยกเว้นแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ทางเจ้าหน้าที่หรือผู้ได้รับอนุญาตเป็นคนจัดนะคะ ประธานในประโยคนี้ก็คือ organizing อีกแล้ว กริยาแท้อยู่ที่ is forbidden เป็น passive voice อีกแล้วนะคะ forbid forbade forbidden เป็นกริยา ความหมายเดียวกับ prohibit ห้าม หรือว่า ban นั่นเอง ห้ามสั่งห้ามนะคะ ประมาณนี้อ่ะมาดูมาตรการที่ 3 Number 3, the Bangkok governor or provincial governors are empowered to order the closure of entertainment places, pubs, bars, and karaoke venues located in the maximum control zones. ผู้ว่าราชการกรุงเทพและผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับอำนาจให้สั่งปิดสถานที่บันเทิง ได้แก่ผับ บาร์ คาราโอเกะ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ประธานในประโยคนี้คือ Bangkok Governor and all provincial governors นะคะ กริยา are empower ก็เขียนเป็น passive voice อีกแล้ว power พลังอำนาจ เติม em ข้างหน้ากลายเป็นกริยาให้อำนาจ ได้รับมอบอำนาจให้นั่นเอง มาตรการที่ 4 บอกว่า The following activities in the maximum control zones can be carried out under conditions. 1. The sales of food or beverages, the use of these services must be rearranged in accordance with measures set by the government. 2. The sales of liquor in food shops and other shops. Consumption of liquor and alcohol beverages in these shops is prohibited. And 3. Department stores, shopping centers, community malls, trade exhibition centers, convention centers, exhibition halls, convenience shops, supermarkets, or similar places can be open as usual with strict measures against the disease. ยาวจัง <laughs> เขาก็บอกว่ากิจกรรมต่อไปนี้ที่จะจัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยสามารถดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ ประธานในประโยคนี้คือ activities กริยา can be carried out เขียนเป็น passive อีกแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าข้อที่ 1 การขายอาหารและเครื่องดื่มจะต้องจัดให้สอดคล้องกับมาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนด ให้สังเกตนะคะ sale เติม s เป็นคำนามหมายถึงยอดขาย แต่ถ้าหนูไปเจอ on sale ไม่มี s ตัวนี้กลับแปลว่าขายลดราคานะ 2. การขาย liquor liquor คือสุราในร้านอาหารหรือร้านอื่นๆ consumption การบริโภคมีรากศัพท์มาจาก consume ซึ่งเป็นกริยานะคะ เติม tion เข้าไปกลายเป็นคำนาม การบริโภคสุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านต่างๆเหล่านี้ is prohibited ถูกสั่งห้าม กฎข้อที่ 3 บอกว่าห้างสรรพสินค้า shopping center Community mall เรียกว่าอะไรดี ศูนย์ชุมชน Trade Exhibition Centers ศูนย์จัดแสดงสินค้า Convention Centers ศูนย์ประชุม Exhibition Halls ศูนย์จัดนิทรรศการ Convenience shop หรือ Convenience store ร้านสะดวกซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือสถานที่ similar ตัวนี้เป็น adjective หมายถึงคล้ายคลึง สถานที่ที่คล้ายๆกันนี้ สามารถเปิดได้ as usual ตามปกติ โดยต้องดำเนินมาตรการที่ strict เข้มงวด เพื่อ against ต่อต้าน หรือว่าควบคุมโรคนะคะ มาตรการที่ 5 The Bangkok governor or provincial governors may order the closure of venues, limit activities, or prohibit the carrying out of certain activities at risk of spreading COVID-19 in their respective areas. ผู้ว่าราชการกรุงเทพ และก็ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจจะสั่งให้ปิดสถานที่ จำกัดกิจกรรม สั่งห้ามดำเนินการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงให้โรคระบาดในพื้นที่ของตน ประธานในประโยคคือ Bangkok Governor or Provincial Governor นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นภาคประธาน กริยาคือ may may เราเรียกว่า modal verb มีความหมายว่าอาจจะนะคะ ใช้วางหน้า infinitive ซึ่งได้แก่ order limit prohibit นะคะ คุณลีอยากให้จะสังเกตตรงนี้ ถ้าหนูเห็น or ปั๊บ ให้รู้เลยว่า or ใช้เชื่อมคำที่มีโครงสร้างเหมือนกัน order อยู่ในรูปของกริยาไม่ผัน limit ก็เป็น infinitive prohibit ก็เป็น infinitive เห็นไหมอาจทำสามสิ่ง order limit และ prohibit มาตรการที่ 6 บอกว่า Officials have been instructed to screen interprovincial travel, especially the travel from the maximum control zones, depending on the suitability of each area. The public is requested to suspend their interprovincial travel in case of necessity. They must give an explanation and show evidence to the authorities. เจ้าหน้าที่ได้ออกมาแนะนำให้คัดกรองการเดินทางระหว่างจังหวัด ประธานคือ official กริยา have been instructed ได้รับคำสั่งนั่นเองนะคะ ให้มาคัดกรอง screen คัดกรอง interprovincial travel เป็นการผสมคำ travel การเดินทาง provincial จังหวัด inter ระหว่างการเดินทางระหว่างจังหวัดนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางจากพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุด depend on หรือ depending on เป็นสำนวนมีความหมายว่าขึ้นกับ suitability ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ the public ตัวนี้นะคำนี้นะ ถ้าเป็นคำนามหมายถึงประชาชนนะคะ แต่ถ้าเป็น adjective มีความหมายว่าสาธารณะ แต่ในที่นี้เป็นคำนามหมายถึงประชาชน ประชาชนถูกขอร้องให้ suspend ชะลอการเดินทางระหว่างจังหวัด แต่ in case of ในกรณีที่ มีเหตุจำเป็น พวกเขาจะต้องให้ explanation คำอธิบาย หรือ show แสดง evidence หลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ มาตรการที่ 7 บอกว่า entrepreneur have been asked to give cooperation by considering the form of their operations for the time being, such as working outside their workplaces and introducing staggered shifts or hours in order to reduce the large numbers of operators and people traveling for work. This measure will help reduce the risk of COVID-19 infections. Entrepreneur บางคนไปอ่านว่า entrepreneur <laughs> entrepreneur ผู้ประกอบการได้รับคำขอร้องให้ cooperation ความร่วมมือ โดยการพิจารณา form of operation หมายถึงรูปแบบการดำเนินงาน โดยการจัดเวลาเป็นกะกะหรือว่า work outside the workplace ทำงานนอกสถานที่หรือทำงานจากที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะลดจำนวน operators คือพนักงานที่มาปฏิบัติงาน และก็ลดการเดินทางมาทำงานนั่นเอง ตัวที่น่าสนใจคือ in order to in order to เพื่อที่จะความหมายเดียวกับ so as to ทั้งสองตัวนี้ใช้วางหน้า infinitive นะคะ เพื่อที่จะตัวนี้ reduce เนี่ยเป็น infinitive in order to reduce เพื่อที่จะลดนะ แล้วก็บอกว่าไอ้เจ้ามาตรการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด-19 ได้ และมาตรการสุดท้ายบอกว่า A special committee has been told to consider relaxing measures to prevent and contain the spread of COVID-19 infections. Screen these measures and submit its proposal to the Prime Minister for approval. It may also propose additional activities as appropriate for the situation. ก็จะมี committee คณะกรรมการพิเศษ ได้รับบอกกล่าวให้มาพิจารณาการผ่อนคลายมาตรการเพื่อที่จะ prevent ป้องกัน และควบคุม spread การแพร่กระจายของ infection การติดเชื้อ Covid-19 screen คัดกรอง มาตรการเหล่านี้ แล้วก็ submit proposal เสนอข้อเสนอให้กับนายกรัฐมนตรีเพื่อ approval approval ตัวนี้เป็นคำนามหมายถึงการอนุมัติ รากศัพท์มันมาจาก approve นะคะ อนุมัติ แล้วก็สามารถที่จะนำเสนอกิจกรรมเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ synonym ของ appropriate คือ suitable ซึ่งเหมาะสมนั่นเอง โอเค เท่านี้นะคะสำหรับข่าว COVID-19 See you next time. Thank you for watching.